เมื่อช่วงที่แล้วโอแจ็คพูดคุยกับพี่ขวัญซึ่งเป็นเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่ได้รับความเสียหายจากเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล ฟังแล้วเครียด เศร้านะครับ แต่ก็ยืนยันต้องสู้จนตัวตาย ช่วงนี้มาลุยคุยกับเกษตรอำเภออำเภอสามวากันครับ ว่าความเสียหายเนี่ยมันมากมายมหาศาลแค่ไหน ทั้งความรู้สึกและการช่วยเหลือด้วยครับ
ครับ และตอนนี้เราก็มาอยู่กับพี่ปาติตาแก้วมณีหรือพี่แอลซึ่งท่านเป็นเกษตรอำเภอเสนาจังหวัดอยุธยาครับ สวัสดีครับพี่แอล
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่เอลครับวันนี้เพลี้ยกระโดดอย่างเงี้ยครับมันระบาดเรื่องแต่ช่วงไหนอะครับ
อืมค่ะสำหรับอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะคะ
ครับ
มีสถานการณ์เพลี้ยกระโดดระบาดมาตั้งแต่ประมาณปลายเดือนกุมภาแต่ว่ามันจะเห็นชัดเจนว่ามันเกิดความเสียหายเนี่ยประมาณกลางเดือนมีนาค่ะ
ครับ
คือมันมาก่อนแล้วแต่แต่มันยังไม่เห็นไงไม่เห็นไม่เห็นความเสียหายแต่ช่วงเดือนกลางเดือนมีนาเนี่ยจะเห็นสภาพแล้วว่าเกิดความเสียหายค่ะ
อ๋อ
ซึ่งจากทั้ง สิบหก ตำบลของอำเภอเสนาเนี่ยจะระบาดเกือบทุกหมู่บ้านเลย
ครับ ครับ
รวมแล้วก็หนึ่งร้อยสิบห้าหมู่บ้านค่ะเพลี้ยเนี่ยมันจะปล่อยเชื้อไวรัส
ครับ โอ้ครับ
แล้วก็แต่ทำให้ข้าวค่อยๆตายไป
ไวรัส
จากพื้นที่ปลูกนี้นะคะประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งพัน ไร่เนี่ย
ครับ ครับ
โดนเพลี้ยระบาดไปทั้งสิ้นประมาณ ห้าหมื่นหกพันแปดร้อยยี่สิบสาม ไร่ ถือเป็นหน้าที่สำคัญที่เราจะต้องทำยังไง ให้เกษตรกรที่เป็นแล้วเนี่ยได้รับความช่วยเหลือ
ครับ อืม ครับแล้วพอมาเจอไอ้เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลระบาดเยอะๆอย่างเงี้ยครับเราเกษตรอำเภอตอนนี้เราทำอะไรฮะ
ค่ะแล้ว ค่ะ ค่ะ ค่ะอย่างแรกเลยนะคะอย่างแรกเลยก็เรามีนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรประจำตำบลใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็ให้น้องๆเนี่ยให้ความรู้กับเกษตรกร
ครับ
ให้ความรู้ก่อนเลยว่าถ้าเป็นเพลี้ยปุ๊บเนี่ยเห็นตัวเพลี้ยปุ๊บเขาจะต้องไปสอนเกษตรกรยังไง
ครับ
ต้องบอกเกษตรกรยังไง แล้วในส่วนของสำนักงานเองเนี่ยก็ ใช้วิธีประชาสัมพันธ์ไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออบตนั่นแหละค่ะประประชาสัมพันธ์ไปให้ให้ทางอบตเนี่ยประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรทราบว่าถ้าเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยจะต้องให้เกษตรกรทำยังไงยกตัวอย่าง
ครับ
อืม
เช่น
ครับ
หนึ่งวิธีการง่ายๆคือต้องไขน้ำออกจากนาก่อนเพราะว่าปกติตัวเพลี้ยเนี่ยมันจะอยู่ที่เหนือระดับน้ำที่โคนต้น
ครับ
อ๋อครับ
ข้าวค่ะ
อืม
คือถ้ามีน้ำก็คือมีที่อาศัยของมันมีอาหารมีอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ใช่ครับ
ครับ
ค่ะในรอบนี้เพลี้ยมันระบาดแบบรุนแรงมาก
ครับ
รุนแรงมากก็เกษตรกรก็ช่วยเหลือตัวเองส่วนใหญ่จะช่วยเหลือตัวเองโดยการใช้สารเคมี
ครับ
ใช้เชื้อบิวเรีย
ครับ
อ๋อและสารเคมีตัวเนี้ย
ค่ะ
มันไม่มีผลกระทบต่อใช่
เชื้อไม่ใช่สารเคมีเป็นเชื้อราเป็นเชื้อราที่
เชื้อรา
เชื้อราบิว
จะไป
บิว
อ๋อครับ
ไปยับยั้งการเจริญเติบโตถึงขั้นให้มันให้ตัวเพลี้ยเนี่ยตายได้เพราะมันเป็นเชื้อราชนิดหนึ่ง
เรีย ครับ
อ๋อ
เชื้อราที่ไปเกาะตัวเพลี้ยแล้วจะทำให้เพลี้ยตายได้
อ๋อครับ
แล้วก็แนะนำให้เขาใช้สารสะเดาเพราะว่าเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลเนี่ยเมื่อเมื่อมันมันไข่แล้วเนี่ยแล้วก็จะเป็นตัวอ่อนใช่ไหมคะแล้วก็ไปยับยั้งไม่ให้มันลอกคราบ
ครับ
ครับ
เพราะมันจะลอกคราบประมาณ
อ๋อ
สามถึงห้า ครั้งมันถึงจะออกเป็นตัวแก่แล้วมีปีกมีปีกแล้วก็บิน
เป็นตัวแก่อ๋อแล้วก็ทำลาย
ทำลายแล้วก็บินไปนาอื่นได้
ครับ
ได้ผลขึ้นไหมครับ
ก็ได้ผลในระดับหนึ่งค่ะในกรณีที่เสียหายแล้วแบบเนี้ยเสียหายแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็ให้ความช่วยเหลือโดยการรายงานสถานการณ์การระบาดเนี่ย
ระดับหนึ่ง เสียหายแล้ว
ครับ
ไปให้ท่านผู้ว่ารับทราบ
อ๋อครับ
เพื่อที่จะประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติแล้วทางอบตก็จะรวบรวมรายชื่อที่ที่กรอกในแบบกสศูนย์หนึ่งแล้วเนี่ย
ครับ
ครับ
แบบกสศูนย์หนึ่งก็คือแบบยื่นความจำนงขอความช่วยเหลือ
ครับ
รวบรวมไว้ที่อบตอบตพอได้ครบแล้วก็ส่งมาให้เราทางเราทางสำนักงานเกษตรอำเภอก็จะให้เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรเนี่ยออกไปตรวจแปลงนาตรวจตรวจอีกครั้งหนึ่งซึ่งในการตรวจเนี่ยเขาจะมีคณะกรรมการ
อืม ครับ
ตรวจสอบความเสียหายอยู่ตรวจเสร็จก็นำข้อมูลที่ได้แล้วเนี่ยมาคีย์ข้อมูลมาบันทึกในระบบคอมพิวเตอร์
อ๋ออืม
คือการขอความช่วยเหลือมันยากแต่
อ๋อ
อืม
ว่าพอเกิดเพลี้ยระบาดเนี่ยมันเร็วมาก
อืม อืม
มันเร็วมาก
มันเร็วมากก็
เราก็แก้ไม่ทัน
ก็คือถ้ามันเสียแล้วเราเนี่ยทางเราก็คือได้ให้ความช่วยเหลือตรงเนี้ย
ครับ
ในในเรื่องของการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีศัตรูพืชระบาดอันเนี้ยค่ะพอเกษตรกรแจ้งปุ๊บเรานักวิชาการส่งเสริมต้องไปดูทันทีเลยค่ะว่ามันอยู่ในระดับไหนต้องใช้เชื้อบิวเรียหรือจะต้องใช้สารตัวไหนอะไรเงี้ยจะต้องไปแนะนำเขานะคะ
อืม อืม อย่างอ่าแปลงนาของพี่ขวัญเนี่ยครับ
ค่ะ
ความเดือดร้อนเนี่ยครับถ้าเกิดพูดถึงเนี่ยมันอยู่ในระดับระดับไหนฮะ
ความเดือดร้อน ในระดับ เกินระดับเศรษฐกิจมันเร็วจนเกินไปนะคะรอบนี้ที่มันผ่านมาไม่เร็วขนาดนี้ฉะนั้นในรอบต่อไปเนี่ยเกษตรกรจะต้องมีวิธีการที่จะต้องเตรียมตัว
ครับ
ค่ะ
ครับ
อย่างแรกเลยก็เรื่องของการเตรียมดินจะต้องเตรียมให้ดีเนี่ยที่มันผ่านมาเกษตรกรส่วนใหญ่จะเผานาเรื่องนี้ทางกรมส่งเสริมการเกษตรหรือโดยพวกพี่ที่เป็นนักวิชาการส่งเสริมเนี่ยก็พยายามมาให้
อะไรเยอะแยะ
พยายาม
ให้ความรู้ว่าการเผาตอซังมันมีผลเสียขนาดไหน
ครับ
แต่ก็เกษตรกรก็จะให้เหตุผลว่าถ้าไม่เผา ไถไม่ได้ ซึ่งจริงๆถ้าไม่เผาเนี่ยเราก็มีมีวิธีการแนะนำว่าให้เชื้อใช้ใช้น้ำใช้สารชีวภาพอะลงไปราดในแปลงนาให้มันยุ่ยย่อยสลายเร็วแต่เกษตรกรเราก็แบบใจร้อนค่ะใจร้อนใจร้อนไม่ไม่รอ
เผานี่มันส่งผลกระทบต่อการมี
มันส่งผลกระทบ
มีไอ้เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลยังไงบ้างอะครับ
ก็ก็มีส่วนทำให้ให้ภาวะสภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนไปไงเหมาะสมกับการที่เพลี้ยกระโดดจะเจริญเติบโตนะคะ
อ๋อ
ครับเรื่องพันธุ์ข้าวเออพันธุ์ข้าวนี่สำคัญเลยเห็นก็บอกว่าห้ามปลูกพันธุ์ข้าวซ้ำๆเนี่ยผมสงสัยทำไมทำไมปลูกซ้ำๆไม่ได้ฮะ
เรื่องพันธุ์เรื่องพันธุ์ข้าว คือถ้าปลูกติดต่อติดต่อกันเนี่ยนอกนอกจากพันธุ์ติดต่อกันแล้วเนี่ย
ครับ
เขายังห้ามให้ปลูกพันธุ์เดียวกันติดต่อกันเป็นผืนใหญ่ด้วยนะมันมันมีผลกับตัวเพลี้ยเนี่ยแหละที่มัน
อ๋อเพี้ยเหรอฮะ
มันมากินได้หลายๆพันธุ์มันถ้ามันมีพันธุ์เดียวมันก็จะ
กินครอบคลุมทั่วทั้ง
กินครอบคลุม
อ๋อ
พื้นที่ร้อยไร่ก็ร้อยไร่เสียหายหมดนะ
ทั่วทั้งพื้นที่ ค่ะใช่เหมือนไร่นาสวนผสมนะคะ
อ่า
ครับ
เขาจะแนะนำว่าควรปลูกพืชนั้นพืชนี้เพื่อว่าพืชนี้ตายพืชนี้ยังเหลืออะไรเงี้ย
ใช่เหลือ
ปัจจุบันเกษตรกรใช้อัตราพันธุ์ข้าวที่มากไปทางเราแนะนำว่าแค่สิบห้ากิโลต่อไร่เท่านั้นเองแต่เกษตรกรส่วนใหญ่ใช้สามถังก็คือสามสิบกิโลต่อไร่ทำให้ทำให้ไอ้มันหนาแน่น
ทำให้พื้นที่ในนาต้นข้าวมันต้นข้าวเยอะไป
ก็คือนาข้าวมันแน่น มันแน่นทำให้อ่อนแอ
ครับ
ทำให้แมลงศัตรูพืชที่ชอบมากมันอ่อนแอค่ะถ้าใช้แค่เพราะโดยปกติธรรมชาติของข้าวเนี่ยมันจะแตกกอ
ชอบ
ครับ
ค่ะมันจะแตกกอเหมือนเหมือนการใส่ปุ๋ยก็เหมือนกันส่วนใหญ่เกษตรกรจะใช้ปุ๋ยยูเรีย
ครับ
เห็นเขียวแล้วชอบซึ่งจริงๆมันไม่ใช่จะต้องรอบแรกจะต้องใส่สูตรสิบหก ยี่สิบ ศูนย์นะคะถึงจะถึงจะถูกต้องเหมือนคนเรา
ครับ เมื่ออาอายุเท่าไหร่ครับสิบหกยี่สิบศูนย์
ก็คือเมื่อประมาณข้าวเมื่อไม่เกิน ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วันค่ะ
อ๋อ
นะใช้สิบหก ยี่สิบ ศูนย์
ครับ
ค่ะถ้าเป็นนาดำก็ตั้งแต่ก่อนดำหรือหลังจากปักดำแล้วแล้วหว่านแต่ส่วนใหญ่ที่นี่จะเป็นข้าวข้าวนาหว่านก็ไม่เกินยี่สิบถึงยี่สิบห้า
ครับ อืม
วันนี่ใส่สิบหก ยี่สิบ ยี่สิบ ศูนย์ละ
แล้ว
แล้วยูเรียนี่จะใส่เมื่อตอนมันตั้งท้องมันมันมันตั้งท้องก็จะถึงเรียกว่าว่าปุ๋ยแต่งหน้า
ครับ ครับ
จะใช้ยูเรียแค่นั้นเองเหมือนคนเราตอนเป็นเด็กเราต้องกินนม
อืม ใช่ครับ
ใช่
ใช่ไหมโตขึ้นเราต้องกินข้าวอะไรประมาณนี้ค่ะก็เหมือนกันฉะนั้นชาวนาจะต้องหันกลับมารู้ว่า
ครับ อืม
ธรรมชาติของข้าวต้องเป็นยังไง
ใช่ต้องเข้าใจมัน
ครับ
ค่ะต้องเข้าใจมันมากขึ้นไม่ใช่ต้องการผลผลิตแล้วก็ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยค่ะนะคะ
มากขึ้น ครับ
อืมแล้วเอ่อการปลูก การหว่านปลูกข้าว
ค่ะ
ปลูกข้าวโดยวิธีการหว่านกับการดำเนี่ยครับวิธีไหนที่มันเป็นโรคติดโรคเพลี้ยอย่างเงี้ยง่ายกว่ากันนะครับ
มีผลไหมกับการ
อืม มีผลบ้างค่ะแต่หว่านน้ำตมเนี่ยจะจะเป็นได้ได้มากกว่าเพราะดำนาดำเนี่ยเป็นต้นเป็นต้นเป็นต้นก็
อืม คือมันเป็นกอ
เป็นกอแล้วก็แต่ละกอมันก็จะห่างกันใช่ไหมคะ
ครับ
มันก็จะทำให้แข็งแรงขึ้นต้นข้าวแข็งแรง
แล้วการดูแลมันก็จะง่ายด้วยใช่ไหมฮะ
ก็จะง่ายขึ้นค่ะแล้วก็ปัจจุบันนี้มีวิธีการทำนาที่ง่ายกว่านั้นเนี่ยคือโยนกล้า
ครับยังไงอะครับการโยนกล้า
การโยนกล้าก็คือ ใช้วิธีเพาะกล้าก่อน
ครับ
ครับ
ค่ะจริงๆแล้ววิธีการโยนกล้านี่มันเหมาะกับกับพื้นที่ที่เป็นน้ำท่วมบ่อยๆนะเพราะว่าพอน้ำลดปุ๊บเราสามารถที่จะเรารู้ว่านาข้าวเราจะเตรียมดินได้เมื่อไหร่ทำเทือกได้เมื่อไหร่ใช่ไหม
ครับ
เราก็ไปเตรียมกล้าเลยไปไปเตรียมกล้าข้าวนั้นเลยยี่สิบวัน
ครับ
สิบห้าถึงยี่สิบ วันก็มาโยนได้แล้วค่ะแล้วใช้พันธุ์ข้าวก็แค่ห้ากิโลต่อไร่เอง
ครับ
เพราะว่าในการทำนาโยนกล้าเนี่ยมันจะหล่อมันต้องหล่อน้ำใช่ไหมคะ
ครับ
ซึ่งผิดกับวิธีการทำนาหว่านน้ำตมพอเราหว่านไปปุ๊บเราจะต้องเอาน้ำออกพอข้าวขึ้นถึงจะเอาน้ำเข้าอีกช่วงที่เรารอให้ข้าวขึ้นเนี่ยหญ้ามันก็จะขึ้นตามมาด้วยเพราะเพราะน้ำมันไม่มี
อ่า ใช่
เพราะนาโดยธรรมชาตินาจะต้องหล่อน้ำถูกไหมคะการโยนกล้าเหมือนคือมันมีน้ำหล่อตลอด
ครับ
อื
ค่ะ
ม
มันก็ช่วยป้องกันข้าววัชพืชได้ด้วยค่ะ
ครับ อยากจะให้พี่แอลครับฝากอะไรถึงกับเกษตรกรที่กำลังประสบปัญหาเพลี้ยแป้ง
ค่ะ
ใช่
เพี้ย
เป็นเพลี้ยเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล
เพี้ยกระโดดสี
ครับ
อ่า
น้ำตาลค่ะ
ฝากกำลังใจให้พวกเขาหน่อยครับ
ฝาก ครับ
ค่ะเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วนะคะเราเกษตรกรไทยเราก็ต้องต่อสู้ต่อสู้คือทำใจว่าทางรัฐบาลเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ทอดทิ้งพวกท่านแหละค่ะก็คือ
คือ มีหน่วยงานของรัฐคอยช่วยเหลืออยู่
เอ่อก็คือ ก็ถ้ามันเสียหายก็คือไปแจ้งได้ที่เกษตรแจ้งได้ที่อบตนะคะแล้วอบตจะแจ้งเราเองแล้วก็ถ้าในฤดูกาลต่อไปเนี่ยก็ขอให้พวกท่านทั้งหลายเนี่ยเชื่อเชื่อนักวิชาการส่งเสริมนิดนึงเพราะกรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยส่งพวกเรามาเพื่อช่วยท่าน
ครับ
เพื่อให้ความรู้ท่าน
ครับ
สิ่งที่เรานำมาให้ท่านเป็นสิ่งที่ดีดีๆทั้งนั้นเลยค่ะขอเชื่อเราสักนิดนึงแล้วท่านจะ
อื ม
ได้ดีกว่านี้ค่ะ
โอ้ครับท่านผู้ชมครับก็ได้สาระความรู้มากมายเลยครับเกี่ยวกับการป้องกันและก็วิธีการเข้าไปทำลายนาข้าวของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลเนี่ยครับว่ามันเข้าไปทำลายยังไง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็การป้องกันต้องทำขั้นที่หนึ่งยังไง ขั้นที่สองยังไง แล้วก็มีการใส่ปุ๋ยข้าวอย่างไรบ้างจากพี่แอลครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่แอลมากครับขอบคุณครับ
พี่แอลมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
โอ้โห มาแค่เดือนเดียวก็เจอปัญหาเพลี้ยระบาด เศร้า จากตัวเลขพื้นที่ความเสียหายที่พี่แอลบอกกับสองหนุ่มเนี่ย อยากจะร้องไห้เลยครับ เกษตรกรไทยชาวนาเราจะอยู่ได้ไหมเนี่ย พี่แอลยังฝากความเป็นห่วงขอให้เกษตรกรเชื่อคำแนะนำของเจ้าหน้าที่บ้าง เพราะนาหว่านจะมีการระบาดของเพลี้ยที่มากกว่านาดำ และอย่าปลูกข้าวจนหนาแน่นมาก และถ้าเจอเจ้าเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลที่ว่าก็ให้ถ่ายน้ำออกจากนาโดยเร็วด้วย และใช้สารชีวภาพบิวเรีย เพื่อยับยั้งการเจริญเติบโตของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับ และก็ใช้ให้ทันเวลาด้วยล่ะ อย่าปล่อยให้ล่าช้าเดี๋ยวไม่ทันการ
และแล้วรายการของเราก็เข้าสู่ช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับ
แต่เราก็ยังคงเกาะติดสถานการณ์ของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลในนาข้าวกันอยู่ครับ
ครับในครั้งหน้าเราจะไปลุยกันที่จังหวัดสิงห์บุรีครับ
ส่วนท่านผู้ชมท่านไหนนะครับที่สนใจในรายการนะครับอยากให้เราไปลุยกันถึงที่นะครับสามารถโทรศัพท์เข้ามาได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เก้า หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ครับหรือว่าทางอีเมล address นะครับ news at kstation dot tv ครับ
แล้วอีกช่องทางหนึ่งครับส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่เบอร์ สี่หกแปดเก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ ครับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เกษตรพาลุย
เกษตรพาลุย